เป็นไดจมบ่มีเข้ามากับน้องแตบ่
โดยเมื่อวานนี่เลยพากันเต็ม อันนี้เนาะไม่เท่าปันบ่มีเข้ามาเนาะไม่เท่า
น้องแตบ่เว้า
ขน้อยนี่แล้วเว้า <coughs> ก็ พวกจ้อยเอาเมียใหม่เลยเด้มันก็ได้ <coughs> พวกมันก็อัน อีจิกเอามะม่วงมาให้ขน้อย
น้อยๆนะบ่
โดย
เอ้าย่างได้หรือบ่เดี๋ยวนี้
โดย
ย่างมาเบิ่งดู
ย่างก็ได้อยู่นะ
เออแข้ง
เพิ่นได้แข็งแรง
แข้งโคตรเนาะ
โดย
อืม
<coughs> ขน้อยเพิ่นได้แข็งแรงอะยา คันไปไกลขน้อยก็ถือมันคันเท่าคือเก่า
อืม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  เถอะ อ๋อเด้อพักเจ้านี่ไปนั่งอยู่พุ่นละก็สิสัมภาษณ์เจ้า นี่ดิพี่น้องพักแล้วเจ้าลกไปใช้เบิดผักหอม
ขน้อยลกกินนั่นแล้วยาเอ้ย
คือเบิดไว้ได้อจ้ะ
มันหลายคนกิน
สองคนหนึง ไป
นี่แหละ
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดี มื้อนี้เบาลิก็มาเฮือน ของประตูวันชัยพี่น้องเนาะมาอัปเดตพี่น้องเนาะบ่ได้มาโดนว่าซั่นซะ นี่นะ โอ้พี่น้องเบิ่ง ตู้วันชัยปลูกกล้วย รุ่น มีนั่นนะพี่น้องเนาะมีต้นกล้วยหลายหลาย ยอดมักอื้อพ่อม คือบ่เด็ดเอายอดมักอื้อนี่
โอ้ยขน้อยแพงอะยาเอ้ย
หึ
ขน้อยแพงผัวขน้อยว่ามันนั่นมันเป็นมากว่า
แพงหยังเรา
เป็นเงินมันเป็นมาก
เออเตอะ พักกระตู้บ่น่ะ
โดย ไปกระตู้
กระตู้ หั่นมาจะบ่กัดบ่นี่
บ่กัดดอกอันยาเอ้ยขน้อยเบิ่งอยู่
พวกกระโดดน่ะนี่
โดย
โอ้มะเขือยาวด้วยฮะข่อยบอกปลูกมะเขือป้อมคือบ่ปลูกนะมันขายได้น่ะ
มันบ่มีมันก็บ่
ซื้อเอาบ่ข่อยซื้อมาให้เด้อ
โดย
ข่อยสิซื้อมาให้ ให้เจ้าปลูก อันนี้มะเขือนี่นะมันกินบ่เป็น คือว่าบ่เห็นผู้ใดกินในตลาดเขาบ่ได้ขายเขือนี่
โอ้ยบ่ได้กินขน้อยนี่แหล้วอันยาเอ้ย
เพื่อนเจ๊แก้วพี่น้องเนาะเราบ่มีหัว มันได้หัวก็ดี อ๋อปลากิตูนหลายเลยปลากิตูนยอดมักอื้อนี่คือบ่เด็ดกินแน่นี่มันจังป่ง
แพงเพิ่นน่ะว่ะ
แพงจังไดป่งให้มันป่งบ่เด็ดมันแฮงบ่ป่ง
จังได๋ขน้อยว่า ได้สิคั่วกบเช้านี่
สบายดี
สบายดีจ้า
เนอะ แห้งบ่โป้งได้คันบ่เด็ดต้องเด็ดตลอด
เพิ่นเพราะว่าอย่ามันโยดเพิ่นว่า
บ่ยอดนะ
บ่
ฉันเขาก็บ่เด็ดขายแล้วปลูกเขาปลูกหลายๆบ่ได้ฮู้จักบ่เดี๋ยวนี้นั่นเฮ็ดได้ผู้เฒ่าว่าใช้นี่
เออเพิ่นน้อยบ่ฮู้เนาะ เพิ่นไปหาเก็บกระป๋องได้ยา
หาเก็บกระป๋อง
โดยเหมือนเดิมเพิ่นนั่นแหละยาเอ้ย
เหมือนเดิม
โดย วานนี้ได้เงิน20,000วานนี้
ชื่อหยังล่ะชาวบ้าน
หาเอาขนมไปซื้อหมกพริกกับแป้งนัว <coughs> ซื้อหมกพริกกับแป้งนัวแล้วบ่มีแนวกินกะ กินลวกผักลวกมี มื้อเช้านี่ก็ เอากบน้ำเขาเขาเอากบให้ บักงัวเอากบให้เช้านี่ เอาไม่ทะปันบักกบว่ะเออ กบก็เอาได้หลายบ่มีแนวกินอยู่อ่ะ
แล้วบ่มีแนวกิน
โดย อัน
ไผเอากบให้นะ
บักงัว กบก็ที่ใดอันยาเอ้ยกบตัวซ้ำนี่แหละสี่ตัว
กบสี่โต
โดยกบน้อยนะอันยาเอ้ย
โอ้เป็นได้ยินข่าวมีข่าวมาบ่
โดย เมื่อนั้นก็ขน้อยไปยืมน้ำไปโขน้ำข้าเจ้าได้มาเถอะหนึ่ง
โอ้
ผัดเอา พากันเบ้าความชั่วปรึกษากันกับอีเต แม่ทับปันเฮ็ดใดๆชุมาจากที่มีเข้ามาหว่าพากันเว้ากัน วานนี่โดแหละญา <coughs> เอากูก็บ่มีอีนางเอ้ยตัวเองว่า เออ เอา เฮ็ดใดๆเนาะแม่ทับปันสิพากันได้กินนะพากันเว้ากันนะ เดี๋ยวบ่ได้กินได้หลานนี่วะ มื้อนี้ขน้อยอุ่นข้าวเย็นนะ <coughs> อันตัวไปโคน้ำข้าววานนี่แล้ว โคน้ำชาวบ้านเขาแล้ว พอได้กิน
พอเราไปเก็บมันกระป๋องบ่ได้บ่
บ่เพิ่นไปวานเพิ่นได้ชาวบ้านมันก็ซื้อมาพริกซื้อเป็งนัวแล้ว มื้อนี้พันได้มามื้อนี้
อืม
พอได้กิน กินกับหมูกับบ่จะให้แล้วขอลายก็ได้ยาเอ้ย <coughs> เมื่อวานนี่ก็ เมื่อวานนี่เบิดพ่อเบิดลูกเบิด ลูกเบิดเต้า มาอาบมานี่เลยน้ำมันยาหักขุ่นแหละยาย
ฝนตก ฝนตกมันก็ขุ่นนะ
อ้าว่ะแดงดีได้ ไม่ทับปันเด้ เขาขออาบนี่ไม่ทับปันน้ำเจ้า ลูมเข้ามาเบิดกูคนเมื่อวานนี่ ขน้อยบ่ได้เว้าหยังให้เขาเจ้าดอกกระยาว่ะ ผัวว่าให้เขาเจ้าอันอาบโลดเฮ้ยว่ะ ถึงอาบถึงเอามือกิน
มันบ่
ดู เอานี่เอาสร้างขน้อยเลย ช่วยมาเอารถช่วยบ่
ก็ดีแหละอยู่นำกันไปคิดที่กันเขาก็บ่มี
อัน ข่าวล้อว่า บักจ้อยว่าอยู่ ช่วยว่าเก่งใจไม่เท่าปันชูแน่ว่ะ ชูรถเทศบ่อายก็ต้องไปอาบว่ะ เอ้าเจ้ายังไปอาบนะจุเพิ่นเว้ากันดอก ขน้อยหังบ่ได้เว้าหยังดอก <coughs> ทั้งพ่อทั้งลูกทั้งพี่ชัง มานี่วุ่นวุ่นอยู่ในนี่ อาบน้ำแล้วเขาก็เมื่อดอกเลย
จะบ่ได้ให้บ่
บ่ขน้อยบ่ได้ให้เขาได้
พยายามบ่ให้เว้ากับไผเด้อเฮาอยู่นำชาวบ้านแล้วก็มีน้ำใจต่อกัน
มือบ้านเนี่ยอัญญาเอ้ยขน้อยสิเล่าสู่ฟัง
เรา
อย่าว่าขน้อยให้อัญญาได้ขน้อยอัญญาเอ้ย แล้วมือวานนี่เพิ่นมา แปรโป้อีกมือวานนี่เพิ่นว่าเดือน7เพิ่นเว้าน่ะเว้านำขน้อยวานนี้
เพิ่นแปะปูนหยังล่ะ
อันนั้นเด้อันใบตะดินใบครบทองอันนี้
เพิ่นคือบ่ให้ข้อยแปะจ้ะ
ยกของเพิ่นบ่ได้เห็นเจ้า
เออ
เพิ่นบ่ได้เห็นเจ้าได้วานนี้น่ะ มีผู้หญิงผู้หนึ่งเฮากับนายมีนี่ อันเปโป้เมื่อวานนี้นี่
เออ
<coughs> เพิ่นว่าเดือน7เด้อไม่เท่าเด้อเพิ่นเว้า
อีกเดือนหนึงบ่ผู้เพิ่นเคยมาน่ะบ่
โดย โดย
หือ
โดย
ข้อยโทรถามแล้วแล้ว
บ่
แล้วว่าอีกรออีกเด้อจักน้อยแล้วว่า เพิ่นโทรบอกข้อยอยู่ บ่ห่วงดอกข้อยทำฮู้อยู่ดอก
ใครเลย ญาเนี่ยยังว่ามีเบอร์เพิ่น ขน้อยเลยยังว่าบ่ได้มีเบอร์เพิ่น
แต่บ่มีเบอร์เพิ่นบ่
บ่ขน้อยบ่ได้มีเบอร์เพิ่นได้ <coughs> เป็นคนบ่จำรักจำคัญดีเพิ่นบ่ให้ดอกเบอร์เพิ่นน่ะ ของเพิ่นแลในเพจในไลน์ผู้
เดี๋ยวเนาะ
หึ ขน้อยก็บ่ฮู้นำเพิ่นแหละขน้อยก็นะ
นี่แล้ว
เพิ่นมาในนี่เลย ส่งเสื้อจ้ำวานนี่
สองเทื่อยัง
ส่งเสื้อจ้ำอันนั้นแล้ว
จะโป้บ่
โดย เพิ่นว่าเดือน8ผู้ได้ไม่เท่าเอ้ยจังได้เพิ่นเว้า
เออเดือนใดก็คะแนนมันได้อยู่สิ
เออนั่นแหละขน้อยเว้า
บอกเพิ่นก็บ่ได้ฟ้าวขนาดนี้หรอก
อัน เดือน8ก็คะแนนมันได้ญาเอ้ยว่ะ เออเพิ่นว่า เพิ่นมาอยู่จอดรถจึกอยู่นี่เด็กก็น้อยว่ะสบายดีว่ะคือขน้อยสบายดีเบ้าดีนี่เบ้าดี
คือเคยเห็นบ่เจ้า
หึ
คนเคยมาอยู่
เออแม่นคนเคยมานั่น ก็สบายดีเพื่อนเออ สบายดีไม่เท่าเพิ่นว่ะ <coughs> ขน้อยง่วงน้ำวาน พวกเพื่อนเข้ามานะ สบายดีในก๊อกเขาเลยขน้อยวานนี่ก็ได้ ฮ้อนเด้
คือว่า เพิ่นว่ามันเฮาเฮ็ดลายตอนบัดเดียวล่ะมันเป็นคือดินจัดฉันเพิ่นละเลยนานได้
บ่
เพิ่นเลยสิยืนยันเพิ่นมาเอาลายเซ็นเพื่อไปยืนยันว่าบ่แม่นดินจัดฉัน
ขน้อยบ่จักอันยาเอ้ย ขน้อยน่ะบ่ฮู้หยังดอกอันยาเอ้ย
เพิ่นอธิบายเขาอยู่ เพิ่นแฮงฟ้าวเฮ็ดแล้วแต่ว่ามันบ่ได้เนาะ
เพิ่นว่าวันนี้ <coughs> ปัดอามานี่ก็อามาใน เฮือนลุงเพชรอันในเฮือนอันพ่อบ้านเพชรนี่แหละเพิ่นเว้านะ
มายายกันอยู่นี่บ่เพิ่นว่า
โดย มาเปโป้เอาอยู่นี่เพิ่นเว้านะ
สิได้เสียเงินอีกบ่
<coughs> บ่เพิ่นว่าบ่ได้เสียเพิ่นเว้านะ ขน้อยว่าโอ้ยบ่มีเงินอีกแล้วอันยาเอ้ยว่ะโอ้ยมีเพียงเพิ่นว่า แล้วบ่แฮงแล้วไม่เท่าเอ้ยเพิ่นว่า อย่าตกใจก็ย่าเพิ่นว่าบ่ยันบ่ได้ไม่เท่าเอ้ยเพิ่นว่า เพิ่นท่าพ่อเฒ่าเพียงก็ เมื่อวานนี้เพิ่นเว้านะ พ่อเฒ่านั่น อันหากระลงมาแต่อันเวียงมือซื่นเพิ่นเว้านะ ขน้อยก็บ่ฮู้จักคณะคะแนนเพิ่นนั่นแล้วขน้อยหักบ่ฮู้ดอก ลุงเพชรก็บ่ได้อยู่เฮือนวานนี่
ไปนาบ่
เพิ่นไปนาเพิ่น อีกเดือนก็ เบิดเดือนนี้เพิ่นก็ดำนาหากาเพิ่นก็ยาวเลย
ข่อยดำแล้วมื้อเช้านี่
ดำและอัญญานะ อัญญาจ้างบ่เนี่ย
บ่ดอกบ่มีเงินจ้ะ
เมียอัญญาดำบ่
แม่น มีเงินจ้างได้
เป็นจังไดบ่ว่าโอ อีพ่อหาอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
อยู่ดีมีแฮงอยู่
มาเทื่อใดก็ถามหาเฮานะอีพ่อนะ <coughs> คบอยู่ใจเพิ่นก็บีบแกใช่รถได้
แม่นบ่
โดย
เป็นได้น้องแต่มันอยู่นี่ บ่ได้ เว้าหยอกๆเรียกกันเด้อ
บ่ได้เว้าหยังนะ
เดี๋ยวเว้ากับลูกกับหลานได้บัดนี้
ส่งสามมื้อแล้วเขามาอาบน้ำนี่เขาก็น้อย หักซื่ออยู่ <coughs> เขาน้อยบ่ได้เว้าหยังให้เขาดอก
เดี๋ยวเว้ากับเขาเด้อ
<coughs> เมื่อวานก็บ่ปานว่าสิให้เฮาหิ้วน้ำให้บ่เข้าห้องน้ำบ่
ไปล่ะ
อันว่าอีเต บ่ล่ะบ่หิ้วก็ย่า พอเท่าใส่โตอยู่อยู่ว่ะ มึงย่าจะกันบ่หิ้วมัน
ปิดหลังใส่หยัง
เอ้า
จะปิดหลังใส่กล้องไหม ปิดหลังใส่กล้องมาได้ได้
ระวังยาปิดแล้วจะดอกก็น้อยปิด
บ่ได้ปิดนั่นเด้ไปตั้งกล้องไว้อยู่
<coughs>
พอเราใช้บ่ได้ไปรับจ้างใช่บ่
บ่ได้ไป
ต้องรับจ้างดำน้ำจังได้หลาย
มื้อวานนี้มื้อชื่น
ไปอยู่บ่
ไปลูกกานาในจู อันส่งมือบ่
ได้เท่าไหร่
<coughs> เอามัด 1,500 <coughs> มัด 1,500 ได้ยาวในบ้าน
ได้เงินเท่าไหร่
ได้เงินใช้ได้เงินว่าง40,000 50,000นี่แล้ว
แล้วไปลูกผู้เดียวบ่เจ้าบ่ได้ไปบ่
โดย ขน้อยย่างยังบ่หันอยู่ยาย
เจ้าก็ไปทามัดเด้
มัดกับขน้อยยืนบ่ได้ยาย คันยืนหลายผัด คือว่าขน้อยคือสีเครื่องๆอะนะยายขน้อยย่างกับบ้านมือนั่นก็ยัง เจ็บ เจ็บกลางคืนมานะ จนผัวขน้อยก็บ่สุกเอาจังออกมา
สุกอย่างเอาบ่
บ่สุกกันล้อนี่นะ คนที่กินนั่น
ปูมะเขือนะให้ปูมะเขือกลมเด้อบัดนี้เด้อ
เอ้าของนี้มันบ่มียายเอ้ยขน้อยเว้าอยู่เด้บ่มี
มันทงแล้วพวกกี้นั่นดอก มาว่านไว้เป็นงอกแล้วก็ปลูก มันบ่ได้ขายมะเขือนี่นะปลูกได้เท่าใดก็มันเสียประโยชน์อยู่ซื่อ มันบ่มีผู้กินมะเขือยาวนะ เขือหำมานี่
มื้อนั้นก็ เขามาลิ้นนะนี่ก็ เขาบ่จ้อยเขาบ่ปิดเอา มะเขือนี่ชวนกันน้อยนะ ผักบกผักบงมันหาเบิดผักของผักขม ผักหอมผักอย่างมันเอามันอยากมันวะ ให้เด้อลุง บัดเขาเมื่อแล้วเขาก็ เก็บคนละไม้ละมือแล้วเขาก็มือกิน
นั่นบ่
ขน้อยบ่ได้เว้าหยังให้เขาได้กินช่วยบ่
ก็สิเอาผักหอมเจ้าสิให้ข่อยอยู่บ่นี่ อยู่ได้ผักหอมสิให้อยู่บ่
เอาแล้วแหละยายขน้อยบ่ได้ห่วงดอกยายเอาโลด
นั่นบ่
ขน้อยบ่ได้ยากได้
ผักหอมข่อยยังบ่ได้เกิดข่อยหว่าน ผักบัวมีอยู่
<coughs>
มีแต่ผักหอม
เอาแล้วแหละยายอยากได้ก็ได้
บ่ได้ขี้ที่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ <coughs> คิดที่หยัง คือได้นำมายาอยู่บ่ได้คิดที่ดอก <coughs> คิดที่เฮ็ดหยัง ผัวขน้อยบอกนะ ถึงขั้นว่าค่อยมาบ่ทันเฮ้ยเอ้ย คันเพื่อนมาอันนั้นเพิ่นมาสัมภาษณ์เจ้ากะเอาให้เพิ่นเอาโลดเพิ่นอยากได้หยังให้เพิ่น หาเก็บเอาโลดผัวขน้อยเว้านะ บ่ให้คิดที่เพิ่นเด้อเด้อเพิ่นบอกขน้อยนะ
บ่ดอกสิขี้ที่ฮอนคอด
ขน้อยบ่ได้คิดที่เอาโลดแหละยายอยากได้ก็ได้
เพื่อข่อยสิมาเทื่อนึง
หาเอาโลดแหละยายขน้อยบ่ได้ขน้อยหาบ่ได้ยายขน้อยเข้าในป่าน่ะบ่ได้
อย่าล่มบ่
โดย คันไปน้ำเพียงอันนี้หันได้อยู่
มี
ครับ ย่วงน้ำย่วงในให้ก็ได้อยู่
ຢ້ານບໍ່ມີເຂົ້າມາບໍ່?
ໂດຍ. ມື້ນີ້ກໍຂະນ້ອຍອຸ່ນກໍເຢັນນັ້ນເດີ ໂຕເພິ່ນເອົາໃຫ້ວານນີ້ເດີ.
ມາມື້ໜ້າຂ້ອຍຕັກໃຫ້ເຈົ້າຈັກໜ້ອຍ ແບ່ງໃຫ້ເຈົ້າ. ເປັນໄດ້ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນຍັງໃຊ້ໄດ້ປົກກະຕິບໍ່?
ໂດຍ. ໃຊ້ໄດ້ປົກກະຕິນີ້ນະ. <coughs> ຫິ້ວນ້ຳກໍມີແຕ່ຜົວຂະນ້ອຍຫິ້ວ ອັນນີ້ຫາຂະນ້ອຍຊູຊີຫິ້ວມາ ຄ່ອຍຍ່າງມາເລີຍ ຄ່ອຍຫິ້ວມາ.
ເອີ ມັນຈະໃຊ້
ຫິ້ວມາແຕ່ກັບຂະນ້ອຍ.
ເພິ່ນເຮືອນຫຼັງນີ້ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເດນີ້?
<coughs> ເທື່ອມັນໄປໂລກາ ມັນໄປອັນ ຫາໂລກາ ອັນນີ້ໂລກາເຂົາໄວ້ໃສ່
ຮັບຈ້າງບໍ່?
ໂດຍ ເຖິງດຳນາເຖິງໂລກາ.
ເຈົ້າຫັ້ນເດ້ ຄັນບໍ່ເຈັບກໍໄດ້ໄປຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ລະປີຂະນ້ອຍໄປໄດ້ຍາ ຂະນ້ອຍບໍ່ຢາກຢູ່ເຮືອນ ຂະນ້ອຍຫງຸດຫງິດ ບາດໄປບັດ ໄປບັດຄືວ່າມີໄດ້ແນ່ຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຢູ່ ຜົວຫາຜູ້ດຽວກໍບໍ່ໄດ້ປະໝາດລູກປະໝາດຜົວ ໄດ້ 10 ໄດ້ 20 ເລີຍ ຊື້ແປ້ງນົວ ຊື້ເກືອຫັ້ນແຫຼະ ຊື້ໝາກເຜັດນ້ຳຮ້ອນແຫຼະ.
ຊື້ໝາກພິກ ຊື້ເກືອ.
ໂດຍ.
ເຜັດບໍ່ໄດ້ເປັນບໍ່ ເຜັດເຈົ້າ?
ໂອ້ຍ ໝາກເຜັດນະເປັນລຳບາກເລີຍ ຊອງຫັ້ນແຫຼະຍາ.
ຄັນມັນເປັນກໍບໍ່ຊື້ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ນະ ຫັ້ນກໍນ້ອຍ ຫາກໍໄດ້ເກັບກິນສອງເທື່ອ ຜົວວ່າມັນເປັນໜ້ອຍເຮີ້ຍວ່າ. ສ່ຽວແກ້ວນັ້ນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຈັກເທື່ອໃດຍາ.
ລາວຍາກເລີຍ ຫາອັນນັ້ນນີ້ໄປຂາຍແລກເຂົ້າລາວກໍໄດ້.
ອັນວ່າງວັນໃນຮອດເດືອນ 6 ກໍເພິ່ນເຂົ້າມາ ສ່ຽວອະ ຫົວກູກໍລົງບໍ່ໄດ້ເນາະສ່ຽວອະ.
ຄັນລາວມີຫົວຄືເຈົ້າຄືຊິດີຢູ່ດອກ ມີແຕ່ນາງເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນອັນນັ້ນ.
ມັນກະບໍ່ແມ່ນເລົ່າຂວັນມັນດອກ ຄັນມັນຢາກໄດ້ມັນກະໄດ້ຢູ່ດອກ ເບິ່ງແນ່ກວ່າ ລູກມັນຂາຍຖ່ານຂາຍຫຍັງອະ.
ຂາຍຖ່ານໃນໃສ ຖ່ານກໍບໍ່ແມ່ນຖ່ານຕົວເອງ.
ເອີ ຖ່ານຮັບຈ້າງເຂົາແລ້ວ.
ຖ່ານຮັບຈ້າງເຂົາ ເຂົາກໍ
ຖ່ານແມ່ອີຫຼານນັ້ນແລ້ວ ຫຼານຈາກຄົນສະຫວັນນັ້ນແລ້ວ.
ຖ່ານມັນເປັນຖ່ານຮັບຈ້າງເຂົາ ໄປຮັບຈ້າງເຂົາລາຍວັນ ໄປຊິຂາຍຖ່ານແນວໃດ ໄປເກັບຖ່ານເຂົາກໍຊື້.
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແຕ່ກິນປາກ
ຕົວເອງນະ ມັນບໍ່ມີນັ້ນ ລາວນະມັນບໍ່ມີລົດ ຫຼືວ່າລົດໄຖ ບໍ່ມີພື້ນທີ່ພໍຊິໄດ້ອັນຈູດ ບໍ່ມີໄມ້ມີອັນນັ້ນພໍຊິໄດ້ຈູດດອກ.
ເອີ ເກັບ มันก็นั่นดีๆเด้ มื้อวานนี้บ่หรือมื้อวานนี้บ่จุมเจ้ามาบ่ดิ เอาเพิ่นว่ามาถ่ายเอาแต่นำวานนี้บ่จุมเจ้ามา ผัวเขาน้อยว่ามาเลยเฮ้ยว่ะ เฮ้ยว่ะเพิ่นคือบ่มาเฮือนเฮา เอาเพิ่นพาเฮามาฮอดบ้านมาตัวเองแล้ว ก็ย่าเพิ่นแลเอ้ยว่ะ
บ่ข้อยก็สิมาเจาะไปเรื่อยอยู่เจ้าๆ กลางคืนน่ะนอนอยู่หั่นเลยเนาะแต่เจ้าเนาะ
โดย
อันนี้ไว้อยู่กลางเว้นบ่
โดย ตั้งเทื่อกับขน้อยก็นอนในกลางคืน ตั้งเทื่อขน้อยก็นอน ขน้อยบ่สำบายส่งจำคืนเลย ขน้อยละขึ้นบัดนี้ ผัวว่าขึ้นมาแม่เอ้ยว่าบ่สบายอยู่ บ่สำบายสองสามคืนเลย บ่จ้อยก็เห็นเฮากันนี่นะบ่จ้อยนะ
บ่จอย Channel นะบ่
โดย <coughs> ขน้อยก็เห็นเพิ่นอยู่กี่นี่
เพิ่นขี่รถมาบ่
โดย
ข่อยสิมาอันดูข่อยว่าสิ ยายแก้วนะเราอยากได้หัวครับ ว่าเราจะปลูกนั่นปลูกนี่คือเจ้าเด้ ปลูกนั่นปลูกนี่ นี่มันถึกๆได้หัว <coughs> 2 ล้านปลายเพิ่นจักจังพอ หัวเรา สองโค้งเด้ของเรามันช่ำของพระเจ้านี่นะมัน
ที่ว่าแม่นก็ของเจ้า
จัดดินช่ำของพระเจ้านี่แหละ เนาะ
<coughs> โดย ขน้อยก็บ่ฮู้อันหยาเอ้ย
พระเจ้าอย่างว่ามีหัวนะ
โอ้ยบ่แม่นว่าดูถูกมันดอกเสี้ยวแก้วขน้อยนะ ปลูกหยังก็บ่ได้กินปลูกหยังก็ งัวควายเต้นเข้า โอ้หัวก็บ่มีขังบ่หยังอะมันก็ได้
เออพญาเถอะบัด คันบุญเรามีเราข้างใต้ดอก
อัน <coughs> มื้อนั้นน่ะ <coughs> เพิ่นก็มาเที่ยวอะ ให้กูเล่นเบี้ยบักพริกมึงอะว่ะ เอาให้กันน้อย
แล้วเราก็ไปปลูกบ่ ปลูกก็บ่อยู่แล้วเนาะมีแต่แนวเขา
เอามันไปปลูกอยู่พุ่น
มีแต่แนว
กูสิเอาไปปลูกบนกูอยู่เสี่ยวเอ้ยว่ะพอได้เก็บกินเสี่ยวเอ้ยว่ะ ผัวเขาน้อยลูกให้บักหลายหนึง
แล้วเราไปปลูกบ่
ให้เพิ่นไปปลูกว่ะ
แล้วมื้อหน้าข้อยสิเอามาให้เด้ออัน ข้าวจัก5 โล 10 โลข้อยซื้อไว้แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหั่นล่ะ ซื้อไว้สิแบ่งมาให้เพราะว่าเพิ่นบอกให้แบ่งให้ข้อยละอีตัวเจ้า ก็ไปยืมข้าวเขาเนาะให้จักเล็กจักน้อยให้แหละ
โดย
โอเคอย่างใดก็อยู่ดีมีแฮงสบายด
สาธุ
ี